ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำอุทิศวนกุศลให้แด่หมูญาติที่ล่วงลับไปแล้วและตั้งใจรับพรพระเป็นลำดับสืบไปนะยะทาวาริวาหาปุราปาริปูเรนติสาขะรงเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกป,ปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันรารโสยะามนิโชติระโสยะทางสเพียนติโยวิวาชันตุสาพพโร โควินาสตุมาเตวาวตวันตรารโยสุขีทีขายุโกภา,าวาอภิวาะนสีลีสเนจังบุตรทาปจายโนจัตตารวธรรมาวาฏ ทันติอายุวันโนสุขังภาลัง